ครับผมอีกเพลงหนึ่งที่ที่อยากจะพูดถึงนะครับ คือเพลงลับสุดยอดฮะ คือว่าเพลงนี้มันจะมีความเป็นจังหวะฟลามิงโก้แทงโก้อะไรของมันสักอย่างนะครับ คนก็จะงงว่ามันดีดยังไงอะไรเงี้ย คือท่อน verse มันก็จะเป็นคอร์ดนี่ ก็คือเป็น E minor นะครับ แล้วก็ F sharp เจ็ด B minor E เจ็ด A minor E เจ็ด E minor B เจ็ด ประมาณนี้นะฮะแต่มันจะมีท่อนท่อนที่ร้องมันก็จะเป็นแบบมันจะดีด คนก็จะเอ๊ะดีดยังไงมันคือการดีด คือการดีดไปหนึ่งครั้งแล้วค่อย แล้วค่อยปาดขึ้นมา อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดีดธรรมดาแล้วครับ ท่อนโซโล่นะครับก็ ถ้าใครเคยฟังมันจะตึงตึงเติมตึงตึงก็คือเราก็จะเล่นแบบแรงๆหน่อยแล้วก็จะมี ให้ second note ที่มี chromatic มามาพัวพันนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ครับแล้วก็ท่อนต่อไปเพิ่มอีกตึงนึง ประมาณนี้ สนุกดีครับสนุกจริงนะครับลูกนี้ฟังเฉยๆจะไม่หนุกแต่ถ้าเล่นนะโคตรมันเลยครับ